สวัสดีครับ มาพบพ้อกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้อง มื้อยางน้อยพาเอาฮำให้จอมพยศกิน อ้าว ไปไสมากิน มากิน <coughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้เด้อ จากคนบ้านนอกคอกนา สร้างช่องน้อยๆ อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน มื้อนี้เอาฮำให้งัวน้อยกินพี่น้อง ปีหนึ่งแล้วล่ะ จักเขาเจ้าได้พันธุ์ใดมาสมให้ยางน้อย แต่ฮักว่าพี่น้อง เพิ่นออกใส่ปีใหม่ ปีใหม่แต่ปีกายพี่น้อง แต่ พ.ศ. เท่าไหร่นะ พ.ศ. 67 บ่พี่น้อง 67 เนาะ 67 นี่สาวจอมกวนก็มายุ่งด้วย กินฮำเป็นเป็นพี่น้อง ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆ เพิ่นเลียฮำ เอาฮำแม่เพิ่นกิน เพิ่นเลียฮำ แม่เพิ่นก็ช่วงนั้นเป็นโรคพี่น้อง ก็เลยวายซ้ำ ก็เลยวาย ก็เลยเหลือแต่เพิ่นอยู่กับพวกเอื้อย พวกอันนี้เพิ่น เดี๋ยวจะไปอัปเดตม่วนเอื้อยๆ อ้าย อากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาว ทางจังหวัดอุบลอากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ลมหนาวใส่เดือน 4 3 คืนนะ เมื่อคืนก็ลมแฮงแฮงพี่น้อง รักษาสุขภาพให้เด้อ อากาศมันไม่แน่นอน กินฮำเก่งครับพี่น้อง เดีย กินฮำเก่ง อันต่างเพิ่นหนาหลาย อันตรงคอเพิ่นหัดเป็นแผลพี่น้อง ต่างงัวน้อยตัวนี้ มันเป็นพันธุ์อีหยังบ่ เขาเจ้ามาสม ที่จริงสมราคาแพงพี่น้อง สมราคาแพงแต่อันนี้ แต่ต่างเพิ่น ยางน้อยกุม ยางน้อยกุมเอาตรงคอเพิ่นออกมื้อนั้นพี่น้อง ที่เพิ่นเป็นแผลเพิ่น เป็นแผล เป็นแผลอยู่คอพี่น้อง มันต่างมันหนา ต่างมันหนา ต่างมันตัน เลยอันนี้ยางน้อยก็เลยไม้ตรงคอเพิ่นออกพี่น้อง เป็นแผลอยู่ใต้ต่างเพิ่น ภาษาบ้านข่อยเอิ้นต่างมัน นี่พี่น้องเอ้ย 1,600 1,600 เลยปิกนิก แม่บักใหญ่นี่พี่น้อง แม่มันออกมาได้ลูกปิกนิก จักเขาเจ้าได้พันธุ์ใด แต่เขาเจ้าสิเฮ็ดไปพี่น้อง พันธุ์ควายพันธุ์งัวก็ได้ กินเป็นเป็น มีไหม กินนำแน่ กินด้วยสิ หนาวบ่ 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 นี่พี่น้องเป็นแผล ยางน้อยไม้ออกนะ ไม้เสือก แบบว่ามันเป็นต่างมันใต้คอมันพี่น้อง มันหนา เป็นหนา มันหนา มันก็เบ่งมัน ก็ได้เป็นเสือกรัด ก็เลยมาอัปเดตให้ดู แม่เพิ่นวายหนีจากได้ 4 เดือนพี่น้อง แม่เพิ่นวายหนีจากช่วงเกิดโรคพี่น้อง หว่างนี้ล่ะ หว่างช่วงดำนาพี่น้อง แม่เพิ่นเลยวายหนีจาก เพิ่นก็บ่กิน ก็บ่หิวนมพี่น้อง กินฮำ ก็อยู่นำพวกเอื้อยเพิ่น มันก็เป็น แต่กี้ยางน้อยบ่ได้ขังไว้แบบจั่งซี้ดอก เพราะปล่อยเพิ่นไป ปล่อยเพิ่นไป เพิ่นก็ไปหากิน เพิ่นก็ไปหากินเองแล้ว กินอิ่มแล้วเพิ่นก็กลับมาหาเอื้อยเพิ่น ปีใหม่ น่ารักบ่พี่น้อง <laughs> จักเจ้าไล่พันธุ์ใดมาสมให้ยางน้อย แม่บักเดิ่มหนึ่ง แม่เพิ่น แม่พันธุ์บักใหญ่หนึ่ง มาลูกออกมาบัดนี้ ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไร มาอัปเดตงัวให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสอบแกบพี่น้อง ยางน้อยเอาสอบแกบมา ตัวนี้เพิ่นก็กินฮำอยู่โซนนี้พี่น้อง ถังรำ ถังฮำให้งัวพี่น้อง ถังฮำให้งัว โอ้ย ไก่นี่กะ อย่าไปแย่งกันกิน อย่าไปแย่งกันกิน กินของใครของมัน อารำให้วัวกิน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งของใครของมัน เดี๋ยวก็วินมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็มาจอบกินแต่ไก่ข่อย ไก่แม่อ่อนข่อยละบ่ยังพี่น้อง อันนี้แม่ม่าน อันนี้ตั้งท้องได้ 6 เดือนแล้ว สม โอ้ย ไอ้ปีใหม่อยู่ในคอกพุ้นพี่น้อง ให้เพิ่นอยู่หั่น บ่ให้เพิ่นมามั่วกันกับเอื้อยเพิ่น ไก่น้อยๆ ไก่น้อยหลายๆ ก็บ่ยังพี่น้องเอ้ย พุ้น เดี๋ยวมาสูดเอาไป มาอัปเดตวิถีชีวิตบ้านๆ ให้ดู ตอนนี้อาหำให้วัวกิน น้ำก็เปิดก๊อกใส่พี่น้อง แม่นว่าอยู่กลางป่ากลางดงก็มีความเจริญ น้ำอย่างน้อยก็เปิดก๊อกไว้เพิ่น เพิ่นอยากก็กิน เอาออกคอกบ่ได้พี่น้อง มันอากาศร้อนหลาย อากาศร้อนหลาย เอาออกคอกบ่ได้ เพิ่นก็ฮอดตา เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้อง ขี้โตนสาดงัว ก็ได้ขังคอกกินเฟือง หญ้าก็บ่มีพี่น้อง มันแห้งมันแล้งหลาย ขังคอกกินฟาง บ้านเขาเอิ้นเฟือง บ้านเจ้าเอิ้นฟาง <laughs> แปลภาษาให้ดูนำ คู่หนึ่งพี่น้อง ตัวนี้เพิ่น ตัวนี้เป็นเอื้อยหมอปีใหม่พี่น้อง ที่ยางน้อยถ่ายเบิ่งรอบตัว อันตัวแรกเพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องในคอก ตัวนี้ได้ 5 ปีพี่น้อง 5 ปีบ่ขึ้นพี่น้อง 5 ปีไม่เป็นสาวเลย ไม่เป็นเพศพี่น้องนี่ อาจจะเป็นหมันนั่นล่ะ 5 ปีบ่เป็นเพศนี่ สองสาวนี่เกิดพร้อมกันพี่น้อง นั่นอย่ากวนกัน นี่สองสาว สาวนี่หูยาวพี่น้อง สาวนี่หูสั้น อันสาวทางเหนือนี่พี่น้อง สาวทางเหนือนี่ แม่เพิ่นที่เพิ่นตั้งท้อง 6 เดือนพี่น้อง สาวทางเหนือเป็นลาด ลาดกระโดน ไปกินของเจ้าของอยู่พุ้น อันนี้เป็นลาดกระโดนพี่น้อง อันนี้หูยาวอยู่ เป็นเอื้อยอันนายปีใหม่ ตัวนี้กะ ตัวสาวเมษานี่ 5 ปีพี่น้อง บ่เป็นเพศเด้อนี่ ก็เป็นเอื้อยตัวนั้น เอื้อยนางแห้งนั่นล่ะ <laughs> จ้อยๆ พี่น้อง งัวตัวนั้นยาก็ฉีดยาบำรุงฉีดหยังอยู่ก็บ่ขึ้นพี่น้อง ภาระอย่างน้อยเลี้ยงงัวมันบ่พีพี่น้อง ถ้าเลี้ยงควายนี่พีพีพี่น้อง ถ้าเลี้ยงงัวนี่อย่างน้อยเลี้ยงบ่พี มาอัปเดตวิถีชีวิตชนบทพี่น้อง มีความสุข อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาพี่น้อง อยู่กับสิ่งกับของ อยู่กับสัตว์ มีความสุขแท้ๆ มาให้รับชมไปด้วยกัน บรรยากาศบ้านๆ นี่ล่ะเสียตัวนั้นพี่น้อง เสียตัวสายลมพี่น้อง สายลมนั่น อันตัวนี้เพิ่นออก ตัวนี้เพิ่นออกก่อนสายลมมื้อหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นออกฝนตกใส่ ตัวนี้เพิ่นออกไปลมหนาว อันอย่างน้อยมาเฝ้าเพิ่นพี่น้อง นางสายลมก็เลยตั้งชื่อว่าสายลม ลมหนาวแฮงแฮงคือตอนนี้แหละพี่น้อง หนาวแบบมื้อนี้ล่ะ <laughs> ตัวนั้นเพิ่นก็ฝนตกดิน ออกลื่นกันมื้อหนึ่งพี่น้อง ไล่เลี่ยกัน ตัวนี้อย่างน้อยจะเฮ็ดไหนพี่น้อง ครับ เป็นราคาอย่างน้อยจะปล่อยออกจากพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นหมัน คิดว่าจะเป็นหมันละ 5 ปีแล้วพี่น้อง บ่เป็นเพศเด้อ 5 ปีไม่เป็นเพศ ฮำนี่มักคักพี่น้อง แต่ละโตแซ่บหลายกินฮำ เสียแต่นางสายลมเนี่ยพี่น้อง ฉีดยาบำรุง ฉีดยาฆ่าพยาธิแล้วก็บ่ขึ้น แต่หูยาว หูยาวได้อยู่พี่น้อง แต่จริง อันงัวผู้น้อยตัวพี่น้อง ปีใหม่น่ะ แต่จริงก็จะหูยาวน่ะ แต่เขาเจ้าได้พันธุ์ใดมาสมให้ เพราะว่าแม่เพิ่นก็ใหญ่ แม่ก็ใหญ่คือตัวนี้พี่น้อง คือสาวเมษานี่ล่ะ แม่สูงกว่านี่อยู่ สูงกว่านางนี่อยู่ แม่สูงกว่านางเมษาอยู่ 5 ปีไม่เป็นสาว ตัวนี้เพิ่นได้ 6 เดือนแล้วพี่น้อง ตั้งท้องได้ 6 เดือนแล้ว นี่ล่ะ นางมีนา อีนางมีนาที่พี่น้อง <laughs> อย่างน้อยตั้งชื่องัวแปลกกว่าพี่น้อง อันนี้ออกเดือนเมษา อันนี้ออกเดือนมีนา ตัวอยู่ในคอกน้อยบอกปีใหม่พี่น้อง ออกใส่มื้อปีใหม่เลย พอแล้ว <laughs> แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ กินฮำ ตัวปีใหม่น้อยปิกนิกอยู่คอกพุ้นพี่น้อง เพิ่นออกใส่เดือน ออกใส่มื้อปีใหม่เลยพี่น้อง วันที่ 1 เลย อย่างน้อยได้ตั้งชื่อว่าปีใหม่ ตัวนี้เพิ่นก็ออกเดือนมีนา ตัวนั้นเพิ่นก็ออกเดือนเมษา แปลกบ่พี่น้อง ยางน้อยตั้งชื่องัว <laughs> สองสาวนี่ได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง สองสาวนี่ เก็บซามไว้ก่อน ไว้กินตอนเย็น สองสาวนี่ได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง แต่มันบ่เป็นราคาพี่น้อง มันปล่อยออกบ่ได้ เพราะว่ายางน้อยอยากปล่อยออกอยู่ มันบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย วัวควายไม่เป็นราคา เลยปล่อยออกไม่ได้ อันนี้เฟืองจะแข็ง เพิ่นพากันซะเฟืองเด็ด กินเข้าไป ฟางกินเข้าไป มื้อนี้ยางน้อยมาอัปเดตวัวให้ดู อากาศร้อนพี่น้อง แม่นบ่ บ่ลมหนาวมา 3 มื้อยางน้อยก็บ่ออกคอกพี่น้อง มันอากาศมันร้อน อากาศมันร้อน สู่เพิ่นอยู่ในคอก เห็นว่าสัตว์มันปากบ่เป็น มันเว้าบ่เป็น ก็สิโตนซาดพี่น้อง อันว่ายางน้อยถิ่มท้ายไว้ส่ำนี้เพียงเด้อ มาอัปเดตงัวให้เบิ่ง เอาฮำงัวกินยามเช้าเพียงเนาะ กับอากาศหนาวเย็น ลมกระโชกแรง อย่าลืมพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง รักยางน้อยขอให้รักนานๆ ฝากไว้เพียงเด้อ ทั้งช่องยูทูบกับมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้อง ช่องน้อยๆ จากคนบ้านนอกคอกนา อัปเดตชีวิตบ้านนอกบ้านนอกมาให้เบิ่งพี่น้อง กับวัวที่อยู่ในคอก ไก่บ่ยังดอกพี่น้อง ออกลูกมาเดี๋ยวกินหมด เดี๋ยวมาสูดอันนี้หมด ถ่ายให้ดู ตัวนั้นเพิ่นได้ 6 เดือนพี่น้อง 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน ก็จะออกช่วงดำนาพี่น้อง เมษา พฤษภา หลังพฤษภามั้ง ถิ่มท้ายไว้ส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้นำ ถ้ารักยางน้อยก็กดติดตามพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพียงเด้อ ยามยางน้อยปล่อยคลิปไปจะไม่ได้พลาดแต่ละคลิปแต่ละคลิป อันว่าขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยเจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น เอาให้ได้เบิ่งนำกันพี่น้อง นอนตื่นได้เงินแสน สวัสดีครับ